เป็นเวลาหึงนานมาแล้ว บนยอดภูเขาสูง มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ และบรรยากาศที่นั่นสดชื่นตลอดปี ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน นบ และวุฒิสองเพื่อนรักผู้หลงใหลการผจญภัย ตัดสินใจเข้าป่าลึกใกล้หมู่บ้านเพื่อออกล่าสัตว์ ทั้งสองเตรียมอาวุธ และเสบียงอย่างดีก่อนจะออกเดินทางในยามเช้าตรู่ ระหว่างเดินทางเข้าสู่ป่า เสียงนกร้อง และใบไม้ที่พลิ้วไหว ในสายลมสร้างความตื่นเต้นให้พวกเขา จนกระทั่งพวกเขาเจอกับซากกระท่อมร้าง ที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ ที่นี่น่าจะเป็นที่พักสำหรับคืนนี้ได้ นบกล่าวขณะที่วุฒิเห็นด้วยโดยไม่ลังเล เมื่อยามค่ำคืนมาถึง ความเงียบของป่าดูผิดปกติ เสียงแมลงที่เคยขับกล่อมหายไปโดยสิ้นเชิง ทั้งสองคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ เหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆ นายได้ยินไหม วุฒิถามเสียงสั่น อย่าล้อเล่นน่านบตอบแม้หัวใจของเขาเต้นแรง ไม่นาน ประตูไม้เก่าของกระท่อมก็เปิดออกเองช้าๆ เผยให้เห็นเงามืดรูปร่างสูงโปร่งเดินเข้ามา เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องครวญครางอย่างทรมาน หนี นกตะโกนก่อนที่ทั้งสองจะพากันวิ่งหนีออกจากกระท่อม พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่สนทิศทาง จนกระทั่งหยุดหอบอยู่กลางป่าทึบ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่จู่ๆวุฒิก็จับแขนนบแน่นและชี้ไปข้างหน้า ตรงนั้นมีหญิงสาวในชุดขาว ยืนหันหลังให้ ร่างของเธอซีดเหมือนแสงจันทร์ เธอค่อยๆหันหน้ามา เผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่มีดวงตา มีแต่รอยยิ้มแสยกว้าง ทั้งสองกรีดร้องพร้อมกัน และเริ่มวิ่งหนีอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็กลับมาที่เดิมเสมอ กระท่อมร้างยังคงตั้งตระหง่านเหมือนเดิม ในที่สุด วุฒิเริ่มหมดแรงและล้มลง นบ ช่วยด้วยแต่ทันทีที่นบหันกลับมา เขาเห็นร่างของวุฒิถูกดึงเข้าไปในความมืดโดยสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ วุฒินบร้องเรียกเพื่อนรักก่อนทุกอย่างจะเงียบสงัด เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างของนบนอนหมดสติอยู่กลางป่า และเมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาพร่ำพูดแต่คำว่า วุฒิยังอยู่ในนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่านั้นอีกเลย